สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ คุณวชิรชัย คูนำวัฒนา Head of Smart System Solution Business SCG หรือคุณโจโจ้ และหัวข้อของการพูดคุยในวันนี้ก็คือภารกิจ Go Green กับ SCG Air Scrubber นวัตกรรมสู้โลกเปลี่ยนแปลง ซึ่งจริง SCG มีนวัตกรรมเยอะ
ใช่ครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับก็วันนี้อยากจะเล่าต่อจากคราวที่แล้วได้คุยกันนะครับว่า
ครับ
Go Green ภารกิจ Go Green ของ SCG นะครับเราทำอะไรบ้างแล้วมาถึงนวัตกรรมที่เราจะคุยกันวันนี้นะยังไง
อ่าผมว่าใกล้ตัวมากเลยเนี่ยเรื่องนี้
นะครับ ใกล้ตัวมากนะครับผมว่าคราวที่แล้วเราคุยกันนะครับว่าการ
ฮะ
Go Green SCG เนี่ยนอกเหนือจากเราทำให้ ธุรกิจเราเนี่ยสินค้าเรา Green แล้วเนี่ยเราไปช่วยลูกค้าให้
ครับ
Green ได้ด้วยไหม
อ่า
แต่วันนี้ความว่า Green เนี่ยมันไม่ใช่แค่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เราจะต้องสู้กับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ร้อนมากตรงนี้เดือนที่แล้วเนี่ยโหเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าอุณหภูมิประสบมากเลยขอดูสไลด์อันแรกนิดนึงนะครับ
ทุกคนประสบได้ด้วยตัวเอง อ่ามีภาพประกอบด้วย
มีภาพประกอบนิดนึงนะครับ
ครับ อ่านี่อธิบายอะไรครับเนี่ย
อธิบายนะฮะอันนี้คืออุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของประเทศไทยข้อมูลจากกรมอุตุ
อ๋อ
นะครับเรารู้สึกว่าร้อนนะครับ
อ่า ความหมายก็คือ
นี่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับไล่ขึ้นมานะครับถึงปีสองพันยี่สิบ
อ่า จนถึงปี
ปีนี้สองพันยี่สิบสี่
อ่า
ลากต่อมา
อ่า
ดูสิฮะอุณหภูมิขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ
เทรนด์ อ่ะคุณผู้ชมดูง่ายๆมันคือเทรนด์ที่เฉียงขึ้นนั่นหมายความว่า
มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เพราะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปีนี้มันร้อนขนาดนี้
ครับ
บางคนบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุดไม่แน่นะครับดูปีหน้าแล้วกัน
อ่า
<laughs> นะครับจะร้อนกว่านี้ไหมนะครับ
อ่า
ทีนี้พอมันร้อนขนาดนี้สิ่งที่เราเจอในการเรารับมือนะครับนอกเหนือจากเรื่องของประหยัดพลังงานประหยัดความร้อนประหยัดไฟฟ้าประหยัดเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วเนี่ยพอคนเราร้อนอยู่ไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เข้าห้องเปิดแอร์ถูกไหมครับ
อ๋อ
เครื่องปรับอากาศกลายเป็นเรื่องที่กลายเป็นของจำเป็นแล้ว
ใช่
นะครับในอาคารทุกที่เนี่ยก็ติดเครื่องปรับอากาศแต่รู้ไหมฮะ
มันเป็นภาพต่อมา
หน้าต่อไปนะครับเครื่องปรับอากาศในอาคารนะครับทำเป็นตัวที่กินไฟฟ้าถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดของอาคารเลย
ภาพนี้บอกถึงสัดส่วนการใช้พลังงานในอาคาร
มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างอื่นๆนะครับระบบปรับอากาศนี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ่า
แล้วรู้ไหมฮะว่าอาคารนี่นะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของประเทศ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับว่าถ้าเราสามารถประหยัดไฟได้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะจากเครื่องปรับอากาศซึ่งกลายเป็นของจำเป็นแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องหาวิธีจัดการมาให้ได้แน่ๆนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อ๋อ นี่คือสิ่งที่ SCG โฟกัสลงไปเลย
ใช่ครับ
เห็นเป็นรูปธรรม
เห็นเป็นรูปธรรมนะฮะแล้วเราคิดว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะต้องเป็นคำตอบที่เอามาช่วยนะครับ
อ่า ครับ
อันแรกที่ทำคราวที่แล้วได้เข้าไปได้เล่าเรื่องนี้ไปแล้วอยากจะฉายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเชิญหน้าต่อไปนะครับ
ครับ อ่ะดูภาพต่อไปครับ
ก็คือวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้าแล้ว
ครับ
เราแทนที่จะใช้ไฟฟ้าปกติเราใช้ไฟฟ้าสะอาดได้ไหม
อา
ก็คือพลังงานโซล่าจำกราฟนี้ได้ไหมครับว่าเรามีกราฟบอกว่าพลังงานจากการผลิตไฟฟ้ารูปแบบต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับสีเส้นสีเหลืองคือพลังงานจากโซล่า
นี่นะครับ อ๋อ มันต่ำลงไปเรื่อย
มันเคยคิดว่าพลังงานเนี้ยคุ้มไม่คุ้มที่จะติดโซล่า
ๆ ครับ
มันเคยแพงอยู่
อา ในปีแรกๆครับ
นะครับในปีแรกๆนะครับเดี๋ยวนี้มันลงมาเท่านี้แหละ
อา
เพราะฉะนั้นโซล่าเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆในวันนี้
ครับ
นะครับสามารถที่จะผลิตไฟฟ้ามาใช้นะครับทำให้เราสามารถจะเดินเครื่องปรับอากาศโดยใช้ไฟฟ้าสะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะครับ
อา
แล้วก็คุ้มค่าในการลงทุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเชิญหน้าต่อไปนะครับเรื่องโซล่านะครับอย่างที่ผม
ครับ ภาพต่อไปครับ
ถ้าตรงไหนติดได้เนี่ยสมน่าจะติดอย่างยิ่งเลยนะครับติดโซล่าบนหลังคามีที่ทางให้ติดนะครับแล้วก็ใช้พลังงาน
ภาพนี้กำลังจะบอกว่า
ติดได้ทุกที่เลยนะครับในตึก
ตึก อ้อ
อาคารบ้านเรือนอาจจะคิดว่าติดได้เฉพาะหลังคาบ้านจริงๆทุกที่นะครับสามารถที่จะถ้ามีการใช้ไฟ
ได้หมด อ๋อ นี่เรียกว่าดาดฟ้านี่ครับ
บนดาดฟ้าก็ได้ครับหลังคาโรงงานก็ได้นะครับ
อ๋อ อา
ก็จะเชิญชวนว่าถ้า มีความต้องการจะติดโซล่าผมว่าตอนนี้คุ้มมากๆนะครับแล้วก็ SCG เองตอนนี้เนี่ย
อืม
ธุรกิจที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้คือ Onyx
ครับ
by SCG Smart Living ก็ยินดีที่จะไปให้บริการ
อ๋อ
ลองดูซิว่าค่าคุ้มค่าไหมนะครับแล้วก็อยากจะเข้าไปมีส่วนช่วยให้ช่วยกันติดกันเยอะๆเพื่อให้ได้ไฟฟ้าสะอาดมาใช้กันนะครับ
อา ครับ
หน้าต่อไปอันนั้นที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้
ครับ
นะครับคือตัวที่เรียกว่า Air Scrubber
อืม
นะครับตะกี้เราบอกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไม่อยู่ใน ห้องที่ติดเครื่องปรับอากาศเนี่ย
ครับ
น่าจะลำบากแล้วนะครับในอากาศร้อนขนาดนี้
ครับ คือ Air Scrubber เราก็จะมาแก้ไขปัญหาที่เราพูดถึงเมื่อกี้กับการใช้พลังงานเกี่ยวกับแอร์เยอะมาก
ใช่ครับนะครับเราบอกแล้วหนึ่งก็คืองั้นเราใช้ไฟสะอาดแต่เวลาเดียวกันถ้าเราลดการใช้ไฟของเครื่องปรับอากาศได้ด้วยได้ไหม
อา ครับ อา
นะครับก็จะเป็นสองต่อนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเราเคยคุยเรื่องเครื่องเติมอากาศ
ครับ
จำได้ไหมครับว่าอากาศเนี่ยมันน่าจะมีการหมุนเวียนเอาอากาศใหม่เข้ามานะครับในกรณีของบ้านนะครับแต่ในอาคารส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ออกแบบกันไว้แล้วนะครับในอาคารทุกที่มีการเติมอากาศเข้ามาโดยปกติอยู่แล้ว
ครับ อา
นะครับเพื่อที่จะมาไหลเวียนอากาศแล้วก็ระบายอากาศเสียออกไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่อากาศที่เข้ามาก็จะมีความร้อนถูกไหมฮะ
อา ใช่ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนอยู่
ข้างนอกมันร้อนเอาความร้อนเข้ามาในตึกมันก็ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนัก
อา ครับ อา
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีนวัตกรรมเนี่ยที่สามารถที่จะทำให้อากาศมันสะอาดได้ล่ะ
อ๋อ
นะครับโดยที่ไม่ต้องเอาอากาศข้างนอกเข้ามาอย่างเดียวเอาตัวนี้
อ๋อ เป็นระบบปิดเลยเหรอครับ?
เป็นระบบที่เอาอากาศเดิมในอาคารเนี่ยนะครับเหมือนเอาอากาศเดิมอ่ะ
อ๋ออากาศเดิม อา
มารีไซเคิล
อ๋อ
แล้วก็เอาตัวนี้มาทำให้มันสะอาดโดยเครื่อง Air Scrubber
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นอากาศเดิมพอไหลเวียนมานะครับ
ครับ
ก็ฟอกมันให้เรียบร้อยให้มันสะอาดไม่มีเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศไม่มีเรื่องของสารระเหยต่างๆเนี่ยอากาศที่ต้องเอามาจากข้างนอกเราก็เอามาน้อยลง
อ๋อ
ก็ประหยัดพลังงานตรงนี้ไปได้
ครับ
นะครับประหยัดพลังงาน
ทำให้แอร์ก็ไม่ต้องทำงานหนัก
แอร์ก็ทำงานน้อยลง
ข้าง แอร์ หมายถึงตัวข้างนอกก็ทำงานน้อยลง
ตัวใช่ครับเพราะว่าเราเอาอากาศข้างนอกมาน้อยลง
เอาความร้อนที่บอกเมื่อกี้เราพูดถึงว่า เขาปั่นความร้อนขึ้นไปด้วย ก็ลดน้อยลงไปด้วย
ก็ลดน้อยลง
อ้อ
ประหยัดพลังงานได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ของระบบแอร์นะครับจากเครื่องตัวนี้นะครับก็หน้าตาแบบนั้นนะครับติดตั้งเข้าไปเพิ่ม
หลักการ หลักการทำงานของมันคือ
หลักการมันก็คือว่าเอาอากาศเดิมนะครับเข้ามาแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่เราเรียกว่าตัวตัว cartridge นะครับแล้วก็เอาอากาศเนี่ยมามาฟอก
ครับ อืม
มาจับพวกคาร์บอนไดออกไซด์พวกสารต่างๆสารระเหยต่างๆเนี่ยกลับไว้แล้วก็ปล่อยออกไปทีหลัง
อืม
นะครับทำให้เราไม่จำเป็นเอาอากาศข้างนอกเข้ามา
วิธีคิดนี้ SCG ผ่านการคิดยังไงครับถึงว่านี่คือหลักการและที่จะช่วยชาวบ้านได้
อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เราก็ไปสอดแสวงหามานะครับแล้วก็มี partner กับเทคโนโลยีจากต่างประเทศเลยนะครับที่เป็นระดับโลกนะครับจริงๆถ้านึกถึงจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในสถานที่ที่ไม่สามารถเอาอากาศข้างนอกเข้ามาได้เช่นในเรือดำน้ำในยานอวกาศ
อ๋อ อ๋อ
เทคโนโลยีในตระกูลเดียวกันนะครับเราชบอันที่เหมาะที่จะใช้กับตึก เราก็เอานี้มาใช้แล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับการใช้งานในบ้านเราครับ
อืม อ๋อตอนนี้มีการใช้บ้างหรือยังแค่ไหนนะฮะ
มีการใช้ในหลายที่แล้วครับทั้งที่สำนักงานที่ SCG เองก็ใช้นะครับแล้วก็มีลูกค้าหลายรายที่ก็เริ่มใช้ตัวเทคโนโลยีตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็พบการประหยัดพลังงานของระบบอากาศจริง
ครับ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่ามีความน่าสนใจมากนะครับในการที่จะทำให้อากาศในอาคารนะครับปรับอากาศแล้ว มีความสบายมีความเย็นมีความสะอาด
อ่า
นะครับแล้วก็ลดการใช้พลังงานซึ่งทำให้ลดเรื่องของผลกระทบกับก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อนด้วยครับ
คุณโจโจ้มองไงว่าถ้าบ้านเรือนทั่วไปติดอุปกรณ์ Air Scrubber ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะช่วยเรื่องของตัวเองด้วยเรื่องของโลกด้วยมองยังไงครับ
ใช่ครับ นะครับก็ตรงอันนี้เหมาะสำหรับอาคารที่เป็นขนาดใหญ่นะครับซึ่งตึกรามบ้านช่องห้างสรรพสินค้าออฟฟิศต่างๆเนี่ยเหมาะมากนะครับแล้วก็
อืม ครับ
คิดว่าตรงนี้จะ อยากจะเสนอตรงนี้ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็คิดว่าถ้าคนไหนที่มีความสนใจนะครับอยากจะช่วยกันคนละไม้คนละมือในเรื่องต่างๆนะครับที่จะทำให้ตรงนี้มีการใช้แล้วก็ช่วยทั้งเรื่องของความสบายช่วยเรื่องความประหยัด
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยโลกด้วยในเวลาเดียวกันครับ
อืมจะเกี่ยวไหมครับว่าบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยทำได้หรือไม่อะไรเงี้ยฮะ
พอดีสเกลอันนี้มันยังใหญ่กับสำหรับอาคารขนาดใหญ่ก่อนนะครับสำหรับบ้านก็คงจะเอาไว้ในโอกาสต่อไปครับ
อ๋อครับ อ๋อนอกจากนี้เห็นบอกว่ามีนวัตกรรม เยอะ
อันนี้เป็นหนึ่งในหลายๆนวัตกรรมนะครับจริงๆมีเยอะมากเลยนะครับที่จะจัดการเรื่องของปัญหาการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศนะครับซึ่งเราคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ในอนาคตจะต้องเป็นที่ต้องการแน่นอนนะครับช่วยทั้งเรื่องของการอยู่อาศัยอย่างสบายนะครับ
อ่า อืม ครับ
ในวันที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับและเวลาเดียวกันก็สามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเพื่อช่วยสู้กับภาวะโลกร้อนไปด้วยกันด้วยครับ
อืม เป็นเหมือนผมฟังเหมือนเป็นภารกิจสำคัญของ SCG เลยมองเรื่องความเป็นอยู่สุขภาวะที่ดีตรงนี้ SCG อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ก็เรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นภารกิจที่ SCG มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ตั้งใจจะทำนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีการออกธุรกิจ Onyx by SCG Smart Living ที่ เฟ้นหานวัตกรรมต่างๆเข้ามาพัฒนานะครับและก็ตอบโจทย์เพื่อคุณภาพการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นของคนนะครับแล้วก็สามารถที่จะรักโลกไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ
อืม อ่า
ก็เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับ
ผลลัพธ์จะมาสู่เป้าหมายของ SCG ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่ครับ
ก็ทั้งผลเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับเพราะเป็นธุรกิจที่เราคิดว่าน่าจะมีการเติบโตแต่เวลาเดียวกันเนี่ยตอบโจทย์ของลูกค้านะครับผู้อยู่อาศัยแล้วก็ตอบโจทย์สังคมโลกด้วยครับ
อ่า โอ้โหคือโฟกัสเรื่องของผู้ชม ลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าองค์กรที่เสียสละแบบนี้ก็ค่อนข้างมีน้อย นั้น SCG ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่กำลังพิสูจน์ให้คนทั้งบ้านเห็นว่านวัตกรรมของ SCG สามารถช่วยคุณได้ช่วยโลกได้
ครับ
น่าส่งเสริมและสนับสนุนนะครับสำหรับ SCG ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณคุณโจโจ้มากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
หวังว่าครั้งต่อไปต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ มาแชร์กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามครับว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไร สักครู่ครับ